คนด้วยนะครับผมวันนี้ครับเราอยู่กับช่อง MNSEVEN เหมือนเดิมครับวันนี้ครับ rov ไม่รู้ว่ามันอัปเดตใหม่หรือเปล่านะครับผมนั่นก็คืออ่า ตัวละครบางตัวครับสามารถแบบว่าพูดภาษาไทยได้นะครับผมเข้ามาง่ายการตั้งค่านะครับแล้วกดทั่วไปผมแล้วก็กดภาษาไทยนะ แล้วก็กดที่เสียงครับผมนี่ครับ เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยครับผมนะ อันนี้ภาษาไทยนะ อ่าเดี๋ยวขอ restart เกมก่อนนะ โอเคครับผมนะตอนนี้ผมก็ restart เกมไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมนะ จะมาลองดูว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้ก็ต้องไปลองดูในเกมหมดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ดาวน์โหลดเออลืม อ่าเสียงมันเป็นอังกฤษอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกมกัน จะเล่นลิงกันเลยกับแวน เสียงประมาณนี้ก็พอนะครับ จะรู้ว่ามันภาษาไทยจริงหรือเปล่านะครับตามที่มันโฆษณาไว้นะ ผมจะให้คนดูฟังเสียงนะครับ
First blood!
ก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเสียงของวูคองครับผมนะแต่ผมไม่รู้ว่าตัวอื่นนะยังทำเสียงได้หรือเปล่านะผม เอาเป็นว่า ผมจะไปลองแต่ละตัวเลยแล้วกันนะผมนะ เขาบอกว่าฟลอเรนติโนแล้วก็ไฮยาเตะด้วยนะครับ แล้วก็ตัวแกกด้วยนะครับผมนะ แวนซูก้าใช่ปะ น่าจะใช่แหละนะ แต่ว่าเท่าที่ผมจำได้เวลาอยู่ในโฆษณาเนี่ย ผมเห็นว่ามันมีซูก้า ฟอเรนติโน แวน แล้วก็วูคอง แล้วก็ฮายาเตะ แกรก น่าจะประมาณ หก ตัวนี่แหละครับผมนะ ถ้าผมจำผิดอะไรยังไงขออภัยด้วยนะครับผมนะ โอเค ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ